สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Facebook ทุกคนวันนี้กลับพบกับเอฟกันอีกแล้วกับช่องนี้ Saranya.ffi เฮ้ยวันนี้เอฟจะมา อันนี้เลยเปิดกระเป๋าให้ดูกันอย่างที่ขึ้นต้นหัวคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอฟจะมาเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางให้ดูกันคือเอฟได้ไปเที่ยวหัวหินมา3วัน2คืนก็ไป เที่ยวหัวหินพักผ่อนจิตใจมา3วัน2คืนก็เลยพกเครื่องสำอางไปด้วยก็เลยจะมาเปิดดูว่าเอฟไป หัวหินไป พกอะไรไปบ้าง จะไปถ่ายที่ห้องพักที่หัวหินก็ มันเกิดอาการขี้เกียจอะพอไปเที่ยวแล้วก็เกิดการขี้เกียจอยากทำอะไรเลยอยากเที่ยวอย่างเดียวก็เลยไม่ได้ถ่ายก็เลยกลับมาถ่ายให้ดูที่บ้านนี่เลย ก็เป็นของส่วนใหญ่ของที่อยู่ในกระเป๋าเนี้ยเป็นของที่เอฟใช้ทุกวัน คิดว่าใช้แล้วรอดคิดว่าแบบเนี่ยเอฟใช้แต่งลุคนี้ด้วยลุคนี้เอฟแต่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอฟทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้ดูแล้วกัน ก็คือเอฟใช้แต่งลุคนี้ด้วยก็คือเป็นลุคที่คิดว่าแต่งแล้วรอดแต่งแล้ว โอเค แต่งแล้วไปได้ก็คือแบบจะหยิบไปไม่อยากไปแบบไปคิดลุคใหม่อะไรเงี้ยอยากไปเที่ยวไม่ได้อยากไปแต่งหน้านั่งแต่งหน้าสักชั่วโมง create ลุคใหม่อะไรเงี้ยก็คือแบบ อยู่แล้วรอดทาแล้วได้อะไรประมาณนี้ก็เลยจะพกใส่กระเป๋าใบนี้ไปก็อย่างเดิมเนาะอันนี้ก็น่าเป็นเปิดกระเป๋า EP 3 กันไปแล้วเนาะคือได้ไปมีไปแล้ว2 EP เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูข้างล่างแล้วกันก็กระเป๋ายังเป็นใบเดิมตัวนี้น่ารักน่ารักซื้อมาจากจัดบาย60 บาทก็เดี๋ยวมาเปิดให้ดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในมีอะไรกันบ้างเนาะคือจะไม่เรียงเนาะหยิบอันไหนได้พูดเลยแล้วกันเนาะก็เปิดมาก็จะมีกระจกบานนี้ก็ยังเป็นบานเดิมซึ่งพังหน่อย ซึ่งมันหักไปแล้วเนาะเจ้าตัวนี้นั่นเอง แล้วก็มีเจ้าตัวนี้เป็น ของเมอร์เลสกาซึ่งมันทำเป็น favorite ไปแล้วเนาะก็เป็น Lovely Shimmer Makeup Base ตัวนี้เป็น base สีเขียวก็คุมมันได้ดีเลิศค่อนข้างดีก็เลยชอบนั่นเอง ต่อไปก็เป็นอันนี้เป็นยาทาสิวของสกาเจลซึ่งอันนี้ไปใช้ที่นู่นจนหมดแล้วเดี๋ยวต้องซื้อใหม่แล้วเจ้าตัวนี้ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นที่บอกปลาบปลื้มใครดูคลิปหลายๆคลิปคงจะเห็นแล้วนะว่าไอ้ปลาบปลื้มเจ้าตัวนี้มากเป็นของเป็นเจลลี่สวีทตัวนี้ซื้อได้ที่เซเว่นซองละ29 บาทของโคเรียนดีๆ ซึ่งเอฟเป็นสกินแคร์เอฟทาก่อนนอนทุกวันเนาะ แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นแป้ง Q Paste Evenly Retouch Oil Control Foundation เป็น SPF 30 เป็น SPF 30 PA 3บวกซึ่ง มันจะหมดแล้วเอฟปลาบปลื้มมากนี่ เอฟใช้เบอร์ N2 นะ ตัวนี้ฮิตแพนแล้วเดี๋ยวต้องซื้อใหม่แล้วเจ้าตัวนี้นะจ๊ะ เอฟจะไปอย่างเร็วนิดนึงเนาะก็ของทุกอย่างก็คงเห็นดูในวิดีโอของเอฟอยู่แล้วอ่ะก็จะไม่พูดอะไรมากมายเนาะใครอยากให้เจาะจงอันไหนก็เมนถามด้านล่างเอาดีกว่าเนาะก็ต่อไปก็จะเป็นอันนี้เป็น Olay White Radiant UV Whitening Lotion ป้องกันได้ทั้ง UVA และ UVB ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เป็น favorite ของเอฟเหมือนกันเอฟใช้มาอันนี้ขวดที่ 2 แล้วจะหมดอีกแล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อขวดที่ 3 มาเพิ่มแล้ว อันนี้ซื้อขนาดเล็กที่เซเว่นมา 119 บาทน่าจะได้เนาะก็ดีมาก ต่อไปเป็นคินดาเอ็มใช้แต้มสิวเวลาเป็นสิวอะไร คือจะบอกว่าเอฟไปเที่ยวหัวหินแล้วน้ำมีคลอรีนหน้าเอฟเยินกลับมาอีกแล้ว ต้องใช้ยารักษาสิวอีกแล้วเพราะเอฟเป็นคนที่แพ้คลอรีนตั้งแต่ช่วงฝึกงานแล้วหน้าเยินกลับมา2เดือนฝึกงาน นี่ไป3วัน2คืนก็ไปเจอคลอรีนที่น้ำอีกแล้วหน้าเยินกลับมาอีกแล้วแย่มากเซ็งมากก็เป็นคินดาเอ็มไว้แต้มสิวนะจ๊ะ ต่อไปเป็นอันนี้เป็น The Manizer Sister ของ The Balm ที่เอฟพกไปเพราะว่ามันมีทั้งไฮไลท์มีทั้งเฉดจมูกก็คือตลับเดียวแล้วครบเลยก็คือมันดีงามมากก็เลยพกไปก็แล้วมันเป็นแบบเป็นอะไรที่soft ๆไม่ได้แบบโดดเด่นโดดจัดโดดอะไรมากก็คือพกอันเดียวแล้วอยู่รอดอยู่ทนอยู่ได้เลยก็เลยพกไปนะจ๊ะ และ Palette Eyeshadow อันนี้ก็เป็นของ The Artist Collection ของ Sivanna เซมเคยทำรีวิวไปแล้ว เดี๋ยวทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ให้ดูแล้วกัน ซึ่งอันนี้เอฟเอาไปได้ใช้สีเดียวตลับนี้ เพราะว่าเอฟมีสิ่งใหม่ไปใช้นั่นเองก็คืออันนี้เอฟใช้อันนี้เป็นไฮไลท์บริเวณโหนกคิ้วใช้แค่สีเดียวอันนี้ แต่เอฟก็ยังปลาบปลื้มอันนี้อยู่แต่ว่าเอฟก็แค่แบบอยากแต่งหน้าให้โทนใหม่ๆดูนั่นเองนะจ๊ะ นี่เลยที่เอฟบอกเป็นอายแชโดว์ตลับใหม่ที่เอฟพกไปเป็น All About Face Eye Palette เป็น number 05 ซึ่งมีทั้งหมด 4 สีแบบนี้ ใช้แต่งลุคนี้เหมือนกันนี่ ซึ่งตอนเอฟบอกเลยช่วงนี้อินช่วงการแต่งหน้านี่เป็นโทนแบบนี้โทนสีม่วงแบบนี้เอฟกำลังอินอยู่ก็เลยพกตลับนี้ไปคือตลับเดียว ได้ลุคแบบนี้เลยอยู่รอดก็เลยพกไปดีมากเจ้าตัวนี้ 119 บาท pigment สีดีแน่นหาซื้อได้ที่ Tesco Lotus ยังไงก็ไปหาลองซื้อมาใช้ดูนะจ๊ะ อันนี้เป็นที่เขียนคิ้วใครหลายคนคงเห็นอยู่แล้วเป็น Sivanna Ultimate Brow and Eye Kit เบอร์ 04 หลายๆคนคงเห็นอยู่แล้วว่า love มันมากก็นี่จะหมดอยู่แล้ว เดี๋ยวต้องไปซื้อตลับที่ 2 แน่นอนก็ ไม่พูดอะไรมากก็ love อยู่หลายวิดีโอแล้วเจ้าตัวนี้เนาะ ต่อไปเป็นแป้งอันนี้ก็ love เหมือนกันเป็น Mistine Cupcake Super White and Lightening Powder เป็น SPF 25 PA 2บวกก็อันนี้ก็เป็น favorite ของเอฟไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันเอฟเอาไว้ ทาพวก T-zone ทาใต้ตาที่หมองคล้ำอย่างนี้เพื่อก่อนที่จะลงเอาไฮไลท์ที่เป็นไฮไลท์จริงๆลง เพื่อให้หน้าดูสว่าง พอไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เพราะว่าไม่อยากเอาครีมเป็นครีมอะไรลง เพราะว่าเดี๋ยวมันโดนแดดแล้วมันจะเยิ้มมันจะอะไร แต่ถ้าเป็นแป้งนี้ก็โอเคยังพอคุมได้อยู่ก็เลยพกไปนะจ๊ะ ต่อไปเป็นอันนี้ อันนี้เป็นยาทาสิวของ F อันนี้ F ซื้อมาจากร้านขายยาที่อนุสาวรีย์เป็น essence ของอะไรสักอย่างโรงพยาบาลอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วขออภัยด้วยแล้วกันคือมันลดรอยดำจากสิว อันนี้เอฟใช้มาประมาณ2เดือนแล้วก็เห็นผลค่อนข้างดีก็ยังไงก็ เอฟไม่แน่ใจว่าจะแนะนำให้ไปซื้อที่ไหนเพราะเอฟไปซื้อมาจากอนุร้านขายยาบน ห้างเซ็นจูรี่ที่อนุก็เลย ลองใช้ดูเดี๋ยวหมดต้องไปซื้อใช้ซ้ำเพราะมันใช้ดีมากจริง ต่อไปก็เป็นมีพลาสเตอร์ยาเอาไว้แปะนู่นแปะนี่เผื่อไปเล่นน้ำหรืออะไรแล้วโดน อันนู่นตามนี่ตามก็เลยพกไปด้วยนะจ๊ะ ต่อไปอันนี้เป็นที่ปัดแก้มเป็น But Adorable ของ ODBO ตัวนี้เป็นเบอร์ 02 นั่นเอง ซึ่งเป็นที่ปลาบปลื้ม love ของเอฟเหมือนกันก็ลักษณะเป็นแบบนี้ ปัดแก้มพกไปตลับเดียวอันนี้ก็ อยู่ได้3วัน2คืนนะจ๊ะ ต่อไปเป็นแป้งศรีจันทร์ Translucent Powder เอฟเป็นคนหน้ามันบอกแล้วต้องมีแป้งทาทับอยู่ตลอดเวลาก็เลยพกเจ้าตัวนี้ไปซึ่งมันดีมากคุมมันก็เป็น favorite love love ของเอฟอยู่เหมือนกันเนาะใครที่เห็นหลายๆวิดีโอคงรู้อยู่แล้วแหละนะจ๊ะ ต่อไปเป็นมาสคาร่าปัดคิ้วนั่นเองซึ่งมาสคาร่าปัดคิ้วก็ยังเป็น2ตัวเดิมที่เอฟ love love อยู่ก็คือเป็นของ Keep Beauty สีอ่อนเอาไว้ทาหัวคิ้วเป็นรุ่น Color My Brow สีเข้มเอาไว้ทาหางคิ้วเป็นรุ่น Fashion Color Brow อันนี้กับนี่ Color My Brow คือ2ตัวได้คิ้วแบบนี้ออกมาเลยนะจ๊ะ ที่เขียนคิ้วก็อันเดิมก็ E2D Drawing Eyebrow ตัวนี้เบอร์01ก็จะหมดแล้วอันนี้เดี๋ยว ต้องได้เลิกเปลี่ยนที่เขียนคิ้วใหม่อีกแล้วนะจ๊ะ ต่อไปเป็นอะไรดีจะหมดกระเป๋าแล้วต่อไปเป็นอายไลเนอร์อายไลเนอร์ก็อันเดิม Can Make Strong Eyeliner ที่หลายๆคนคงเห็นอยู่แล้วล่ะในคลิปของหลายๆคลิปเป็นสีน้ำตาลนะจ๊ะ ต่อไปเป็นอันนี้ที่เขียนหัวตาเป็น Sivanna Color เป็น Shine Stick and Eyeshadow ซึ่งเป็น2หัวหัวนี้เป็นหัวใหญ่หน่อยอาจจะลงเป็น Eyeshadow หรือพื้นเป็น base พื้นได้ส่วนอันนี้เอฟไว้เอฟใช้แต่อันฝั่งนี้พอเอาไว้เขียนหัวตาแบบนี้ สีสวยทีเดียวเป็นเบอร์อันนี้เป็นเบอร์06ของ Sivanna Color ก็ลองหาซื้อมาใช้ดูหาซื้อได้ไม่ยากเนาะ ก็มีทิชชู่เน่าๆเอาไว้เช็ดนู่นเช็ดนี่อยู่อันนึงนะ แล้วก็เป็นลิปมันของเภสัชเอาไว้โบกเพราะเป็นคนปากแห้งมากอะใครๆที่ดูคลิปผมคงรู้ว่าเป็นคนปากแห้งมากก็เอาไว้โบกก่อนนอนก็ดีงามพระราม8มากตัวนี้ ต่อไปเป็น tint ตัวนี้ก็ลูกรักลูก love อยู่เหมือนเดิม tint ฝั่งนี้เอาไว้ทาด้านในปากเพื่อให้ปากมันดูแบบละเลื่อละเลื่อสวยงามก็อันนี้จะหมดแล้วต้องต่ออันที่2แน่ๆจ้า ต่อไปอันนี้เป็นน้ำหอมอันเล็กของทเวลพาเทปได้รางวัลมาเป็นรุ่นมินนี่ซึ่งมันเล็กพกพาสะดวกง่ายแล้วก็หอมด้วยก็เลยพกไปง่ายดีต่อการพกพาเนาะ ต่อไปเป็นลิปสติกซึ่งลิปสติกเอก็พกไปหลายตัวอยู่เหมือนกันแต่ได้ใช้แค่เอฟใช้แค่สีเดียวง่ายเลยใช้สีเดียวก็คือสีนี้ของ Revlon รุ่น Color Burst เป็นอันนี้เลยเป็นเบอร์080เป็น Strawberry Shortcake หรืออะไรนี่แหละ นี่เป็นลักษณะสีนี้ มันเป็นเนื้อม้อยแบบนี้คือมันดีงามมากก็ใช้อยู่สีเดียวเลยทั้งทริปก็ โอเคเลยตัวนี้แล้วก็ลิปที่พกไปแล้วก็ไม่ใช้ก็มีของ Maybelline ตัวนี้เป็น Maybelline Color Show เป็นเบอร์104เป็น Pink Pearl ตัวนี้สีนี้สวยงามมากอันนี้เป็น favorite ของเอฟเหมือนกันลักษณะสีเป็นแบบนี้สวยงามมากอันนี้แล้วกลิ่นหอมมากด้วย ต่อไปอันนึงที่พกไปแล้วไม่ได้ใช้เป็นของ Revlon แต่อันนี้เป็น Revlon เป็นเนื้อครีมอันนี้เป็นเบอร์415เป็น Pink in the Afternoon นั่นเองลักษณะนี้สวยงามเหมือนกันอันนี้ favorite ของเอฟเหมือนกันลักษณะเป็นแบบนี้สีอย่างนี้คล้ายๆกันเนาะสีคล้ายๆกัน แบบนี้ก็ สวยงามสี ต่อไปเป็นลิปเหมือนลิปกลอสอย่างเงี้ยแต่เป็นของ Dear Darling Tint เป็น Etude House เป็นเบอร์12เจ้าตัวนี้อันนี้ก็ไม่ได้ใช้เป็นลักษณะเป็นแบบนี้เป็นจิ้มจุ่ม สีจะออกเป็นก๊อตๆอ่อนๆแบบนี้ ก็พกไปเผื่อ คือพกไปแบบเผื่อไง แต่ไม่ได้ใช้ ใช้อันเดียวเพราะขี้เกียจนั่นเอง ต่อไปเป็นลิปมันของ Maybelline Baby Lip เจ้าตัวนี้นั่นเอง ทาปาก ปากแห้งนั่นเอง แล้วก็มีอันนี้เป็น Maybelline เหมือนกัน เป็น Maybelline Color Tattoo 24 Hour ตัวนี้เป็นสีเบอร์ 15 Engage in Pink ซึ่งขาดไม่ได้เลย เป็น base ลงบริเวณตา เพราะเป็นคนหนังตามันก็เลยต้องพก base ไปเพื่อไม่ให้มันไหลเยิ้มตกร่องอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วต่อไปที่เหลือก็จะเป็นแปรงแล้ว ซึ่งแปรงเอฟพกไปก็มีแปรงปัดแก้ม แปรงทาลิป แปรงคัดเบ้า เจาะเบ้า แล้วก็แปรงไฮไลท์จมูกก็พกไปแค่นี้ก็ซื้อตามห้างธรรมดาร้านจัดบายราคา 60 บาท ไม่ได้มียี่ห้ออะไรมากมายก็ใช้แล้วก็ปรับปึ้งคงทนใครเห็นหลายๆคลิปของเอฟก็คงจะเห็นว่าแปรงพวกนี้อยู่แล้วเอฟก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับแบรนด์มากมายก็พกไปเจ้าตัวสีอันนี้นะจ๊ะ แล้วก็มี cotton bud ประปรายอยู่ไว้เก็บรายละเอียดนู่นนี่นั่น ซึ่งเลอะเทอะมากเจ้าตัวนี้ แล้วก็ในกระเป๋าก็หมดแล้ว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 ในกระเป๋าหมดเรียบร้อยแล้ว ในกระเป๋าก็หมดเกลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอฟก็จะจัดของเข้าที่สักทีมาทำวิดีโอเสร็จแล้วเนาะก็ EP 3 แล้วการเปิดกระเป๋าก็จะมาเปิดกระเป๋าให้ดูเรื่อยๆว่าถ้าไปไหนเนาะก็ยังไงก็ หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กับการดูการเปิดกระเป๋าพัก เปิดกระเป๋าคลิปนี้แล้วกัน คืออันอาจจะไวไปเล็กน้อยเพราะว่าเอฟคิดว่าของที่เอฟเอาไปใช้อะเอฟใช้อยู่ปกติทุกวันอยู่แล้ว และก็คงหลายๆคนคงเห็นในวิดีโอของเอฟอยู่แล้วเอฟไม่อยากพูดอะไรแบบยาวมากมายเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันแล้วคลิปมันจะยืดยาวเนาะก็ใครอยากให้พูดเรื่องอะไรหรือรีวิวแล้วก็เม้นลงด้านล่างใต้ description box ด้านล่างได้เดี๋ยวมาตอบให้เนาะก็วิดีโอนี้เอฟก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันยังไงเอฟก็ขอฝากช่องทางนี้ไว้ด้วยละกัน Saranya.ffi แล้วก็มี Facebook Fanpage แล้วด้วยชื่อเดียวกับช่องทางนี้เลยมี Instagram กับ Twitter ด้วย แล้วก็เอฟเขียนบล็อกแล้วนะเอฟเขียนบล็อกแล้ว เดี๋ยวเอฟทิ้งลิงก์บล็อกของเอฟไว้ด้านล่างให้เลยเป็นบล็อกของบล็อกแกงนั่นเองเอฟมีบล็อกแกงแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยละกันเนาะก็เพิ่งเขียนใหม่ๆก็ มีเนื้อหาลงไปบ้างแล้วล่ะไงก็ใครๆก็เข้าไปดูกันละกันเนาะก็เอฟก็ขอฝากช่องทางนี้ไว้ด้วยเนาะแล้วก็ขอฝากทุกช่องทางไว้เลยขนาดช่องทางไหนเข้าไปพูดคุยกันได้เนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องทางนี้ด้วย Subscribe ของเอฟใกล้จะถึง200แล้วก็ช่วยกันกด Subscribe ถึง200เนาะเดี๋ยวเรามา give away กันแน่นอนเอฟสัญญากับเพื่อนๆไว้แล้วว่า200 Subscribe เมื่อไหร่เดี๋ยวเรามามี give away กันแน่นอนเนาะก็ แล้วก็อย่าลืม Facebook Fanpage ด้วยละกันเข้าไปกดไลค์ Facebook Fanpage เอฟด้วยละกันเนาะก็ เดี๋ยว Facebook Fanpage เอฟถึง200เมื่อไหร่ก็จะมี give away ของ Facebook Fanpage เหมือนกันเนาะก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะก็อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันยังไงวิดีโอนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วกลับมาพบกับเอฟใหม่ในวิดีโอหน้าว่าจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับอะไรยังไงวันนี้เอฟขอไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย